ช่วงนี้จะตัดภาพสดไปที่ศูนย์บริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา มีกำลังแถลงสดอยู่ในขณะนี้ครับ เชิญเลยครับ
ครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงทราบอยู่แล้วในเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์นะครับผ่านมาทางสื่อต่างๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของรายละเอียด นะครับที่ เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ เรื่องแรกก็ขออนุญาตชี้แจงว่าในที่ประชุมของทางศบทกก็ได้มีการพูดคุยถึงการอัปเดตสถานการณ์นะครับโดย เหตุการณ์แรกก็คือเรื่องของการลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนช่องอ่านม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับก็เกิดเหตุการณ์ที่กำลังพลของกองทัพบกนะครับ ซึ่งทำการลาดตระเวนในพื้นที่นะครับเป็นกำลังพลจาก ชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ สิบสี่ ครับก็ประสบกับ การเหยียบทุ่นระเบิดนะครับบริเวณห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเป็นแนวเส้นทางพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยนะครับที่ทำการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวนทั้งสิ้นห้านายด้วยกันครับโดยหนึ่งในจำนวนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดว่าข้อเท้าขวาขาดนะครับส่วนอีกสี่นายก็มีอาการแน่นที่หน้าอกหูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของระเบิดนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับรับการรักษาอย่างเร่งด่วนโดยขั้นแรกนั้นได้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลน้ำยืนนะครับและจากนั้นในคืนวันเดียวกันก็ได้นำส่งผู้ป่วยเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จากนั้นนะครับในช่วงวันนี้นะครับหลายท่านก็คงทราบอยู่แล้วครับ ว่าตั้งแต่เช้ามาก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เวลา ศูนย์เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับเราก็ได้ทราบข่าวกันว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มใช้โดรนบินเพื่อตรวจการการวางกำลังของฝ่ายไทยนะครับบริเวณปราสาทตาเมือนนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายกำลังของกัมพูชานะครับโดยนำอาวุธเข้าประจำการที่บริเวณด้านหน้านะครับแนวลวดหนามพร้อมกำลังพลหกนายนะครับอาวุธครบมือโดยมี อาร์ พี จี อยู่ในมือด้วยด้วยนะครับเคลื่อนมายังบริเวณแนวหน้านะครับฝ่ายไทยเองก็เห็นว่าสถานการณ์ดูแล้วมันไม่น่าที่จะปลอดภัยครับก็ได้ใช้ความพยายามในการตะโกนเจรจาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับจากนั้นในเวลา ศูนย์แปดสองศูนย์ นะครับหรือ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มเปิดฉากยิง นะครับบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่าทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนนะครับห่างจากปราสาทตาเมือนประมาณสองร้อยเมตรด้วยกันครับทำให้ฝ่ายไทยนั้นจำเป็นต้องตอบโต้ครับ จากนั้นสถานการณ์ก็ได้ขยายพื้นที่ออกไปตามแนวชายแดนต่างๆก็เกิดพื้นที่ปะทะอีกหกพื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายช่องบกเขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรียภูมะเขือนะครับช่องอานม้าแล้วก็ช่องจอมครับ ปัจจุบันนะครับฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการใช้อาวุธหนักเช่น บี เอ็ม สองสิบเอ็ด นะครับและปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายไทยนะครับรวมทั้งการสูญเสียชีวิตของประชาชนฝ่ายไทยเราด้วยนะครับแล้วก็นอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้วนั้นได้มีการโจมตีไปยังพื้นที่ทางสาธารณะก็คือศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และข่าวล่าสุดก็ได้ทราบมาว่าไปได้ทำการโจมตีไปยังทางโรงพยาบาลของฝ่ายไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้นะครับฝ่ายไทยก็ได้มีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคนนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นเด็กชายอายุห้าขวบ ครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนในพื้นที่ชุมชนบริเวณชายแดนพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้ก็คือภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดห้วงระยะเวลาสองวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับแน่นอน ความรวดเร็วของสถานการณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คงต้องขอความกรุณาให้พี่น้องประชาชนและทางสื่อมวลชนได้ติดตามทางช่องทางทางการของเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็สืบเนื่องจากสถานสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทางฝ่ายไทยก็ได้มีการดำเนินการตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับมาตรา สามสิบเก้า ครับโดยให้กองทัพไทยนั้นจัดตั้งศูนย์บัญชาการทางทหาร ในแต่ระดับชั้นนะครับขึ้นมานะครับตั้งแต่ยามปกติเพื่อติดตามสถานการณ์และควบคุมอำนวยการและสั่งการการปฏิบัตินะครับทั้งนี้ศูนย์บัญชาการทางทหารนั้นมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บังคับบัญชาสามารถดำเนินการในการใช้กำลังทางทหารในการปฏิบัติการทางทหารได้ครับ เรื่องที่สามครับ ก็คือเป็นเรื่องของการดำเนินการในส่วนของศบทกนะครับ ในส่วนของศบทกนะครับ ก็เดิมทีเรามีมาตรการนะครับหลายท่านอาจจะจำได้ว่าในเรื่องของการเปิดปิดด่านเนี่ยเราก็ได้เน้นย้ำมาเสมอว่าด่านเราไม่เคยปิดนะครับเราใช้มาตรการถึงระดับที่สองนะครับนั่นก็คือจำกัดคนและจำกัดเวลาแต่ในปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราจำเป็นต้องยกระดับมาตรการควบคุมชายแดนนะครับจุดผ่านแดนต่างๆไปถึงระดับที่สี่ครับนั่นก็คือปิดด่านการเข้าออกทุกด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ ประเด็นที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่อง การตรวจพบครับที่ผ่านมาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็ได้มีการรายงานว่าได้มีการจับตาการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยนะครับที่เดินทางโดยเครื่องบินและไปเล่นการพนันบริเวณพื้นที่ชายแดนแล้วกลับเข้ามาทางช่องทางทางบกตามแนวชายแดนทางบกต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นั้นเราไม่สนับสนุนนะครับทางการก็ได้มีการรวบรวมและติดตามพฤติกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีการเข้มงวดกับกลุ่มต่างๆนี้นะครับมากยิ่งขึ้น ประกอบกับช่วงนี้นะครับเราก็มีสถานการณ์ที่ได้ผมผมได้รายงานไปแล้วนะครับตามแนวชายแดนต่างๆก็ทำให้แนวชายแดนต่างๆนั้นมีการปิดนะครับจึงไม่สามารถที่จะเดินทางกลับทางช่องทางทางบกได้อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังมีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับก็ขอให้งดในเรื่องของการเดินทางในลักษณะนี้ครับ แล้วก็
เมื่อสักครู่เป็นภาพสดการแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเมื่อสักครู่ประเด็นหนึ่งเนี่ยได้มีการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เขมรโจมตีไทยหนึ่งคนที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่ามีคนไทยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เขมรโจมตีมากถึง
ค่ะ
สี่ถึงห้า คนด้วยกันเดี๋ยวรอการยืนยันแต่ที่แน่ยืนยันอย่างทางการหนึ่งคนที่เสียชีวิตครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ